เฮ้ยเราเก็บ
เอ้ยเสือเงียบ
ไปดูหนังกัน
ไม้เปิดดนตรีด้วย
โอเคป่ะ
มึงคุยแฟนมึงห้องอื่นไปสัตว์เปิดเปิดเปิดดนตรีด้วย
โดนตีไม่ได้มันไอ้นี่ บ้านควรจัดไปงั้นอะ
เดี๋ยวเปิดให้ปะ
ไม่เอา อะไรนะ
เออเอาเลย
เพิ่งเปิดเพลงก่อน ฮัลโหลครับวันนี้เราจะมาฟังเพลงเด็กเลี้ยงวัวนะครับ
ขอดังๆหน่อยครับ
เด็กเลี้ยงแกะเอ้ยไม่ใช่ครับ
ไอ้มุกอะ
มหาลัยวัวชนครับ
มุกปะครับ
ไอ้สัสเด็กเลี้ยงวัว
มุกอะ
โอ้เย
มุกปะครับ
่
ไอ้เสือเงียบพ่อมึงตายอะ ขอเพลงดังหน่อยครับ
ไม่รู้ทำปรือได้แค่ยบแล เขาแค่แค่ เขาไม่กล้ารักเกิดจากใจอยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น ได้แต่มองแล้วเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดได้บอกให้ฟัง ว่าใครคนหนึ่งชอบเธอจังแต่ภาพของฉัน ไม่น่ามองเป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใสสะอาดไม่ได้ถือกระดาษ ที่ถือเขียวตัดหญ้า มาเลยวัวชน
เงียบเลย
ตื่นเช้าเดินตามโยนจูงวัวชนคนกับวัว น้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแล้ววัว นั้นหวั่นไหว เธอมองมาแต่ละทีทำพี่บัดซี่กลมหน้าเร็วไว มีแต่ผัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากจะบอก แต่ใจไม่กล้า เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวซากลัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้านคงไม่ซาไล ไม่ถูกใจมันเด็กหาดใหญ่ในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวว่ารักเธอไม่ใจก็แค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากกว่าใคร จะบอกไปแต่ใจไม่กล้าก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน โอเคนะครับผม
ไม่ครับโอเคครับ